สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ เช้าวันศุกร์ที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เช้านี้เช่นเคยนะคะ อยู่กับพี่ไก่ภาสิทธิ์และไบรท์พิชยทันค่ะ เริ่มต้นรายการเราดูพายุโซนร้อนโคนี่กันก่อนนะคะ ซึ่งอิทธิพลเนี่ยทำให้ประเทศไทยมีฝนตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออก ตอนนี้โซนร้อนโคนี่อ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันแล้วนะคะ จุดศูนย์กลางอยู่ห่างจากเมืองกุยนอนของประเทศเวียดนามประมาณสัก แปดสิบ กิโลเมตร วันนี้ก็น่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามแล้วค่ะ และหลังจากนั้นก็คาดการณ์ว่าโซนร้อนซึ่งอ่อนกำลังลงเป็นดีเปรสชันจะอ่อนกำลังลงอีกนะคะ เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่บริเวณประเทศกัมพูชา ประเทศไทยที่จะมีฝนก็คือภาคอีสานตอนล่างแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะเก้าจังหวัดด้วยกันนะคะคุณผู้ชมอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครนายกปราจีนบุรีแล้วก็จังหวัดสระแก้วค่ะเก้าจังหวัดที่ช่วงนี้จะยังมีฝนนะคะพูดถึงนครราชสีมาหรือโคราช ไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะล่าสุดเนี่ยน้ำล้นเขื่อนลำพระเพลิงแล้วมวลน้ำไหลผ่านพื้นที่อำเภอปักธงชัยมาถึงอำเภอโชคชัยแล้วค่ะ มีภาพน้ำไหลเข้าท่วมปรางพระโคโบราณสถานอายุกว่า เก้าร้อย ปีเป็นรอบที่สองนะคะ เคยนำเสนอไปข่าวนี้พี่ไก่
ครับ
ตอนที่น้ำหลากเข้ามาที่บริเวณปรางพระโคอันนี้ถือว่าเป็นรอบสองแล้วนะคะ บ้านปรางพระโคเนี่ยอยู่ที่ตำบลกระโทกอำเภอโชคชัยค่ะตอนนี้มวลน้ำก็คืออบล้อมตัวปราสาททั่วเลยนะคะแล้วก็ท่วมบริเวณส่วนฐานรากของพระปรางแต่ยังไม่ได้กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวปราสาทค่ะ อืมอ่ะก็เป็นที่คาดการณ์ว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยสถานการณ์น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติสักสองวันนี้ละค่ะ
ครับ
ชวนจัดรายการเลยก็แล้วกันนะคะ